สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้โอจะมาทำเมนูเนื้อแดดเดียว แต่ไม่น่าจะมีแดด แต่ก็คืออยากทำพอดีมีเนื้อสัน ไม่รู้สันนอกสันในหรืออะไรสักอย่าง เอามา คือพอดีพี่เขาให้มาโอก็เลยจะมาทำเป็นเนื้อแดดเดียว มาลองดูว่าจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้โอก็ล้างเนื้อมาแล้ว เดี๋ยวโอจะมาหั่นเป็นชิ้นๆ บางๆ แล้วกัน หั่น หั่นไปเลย หั่นบางๆ เหมือน แล้วแต่เราจะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ บางยาวขนาดไหนแล้วแต่ชอบเลย เป็นสูตรของโอเอง แบบว่าทำไว้เผื่อ เอาไว้ขี้เกียจทำกับข้าวบ้างอะไรบ้าง ตามสไตล์ของโอ สูตรบางทีก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขา ที่เขาทำมา เนี่ย แล้วก็หั่นแบบนี้เป็นเส้นเส้นแบบนี้ ส่วนผสมก็แล้วแต่เราชอบ ส่วนมากก็จะเป็นแบบใส่ซอสหอยนางรม ใส่พริกไทย ใส่เกลืออะไรประมาณนี้ กระเทียม เดี๋ยวเราเอามาดูกันว่าตอนปรุงจะเป็นยังไง ตอนผสมกับเครื่องปรุง เนี่ย เป็นเส้นแบบนี้ ก็หั่นไปเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้เนื้อเราก็หั่นได้พร้อมละ เป็นชิ้นบางๆ แล้วแต่ตามใจชอบ จะเอายาวเอาสั้นเอาบางเอาหนาขนาดไหน แล้วแต่เพื่อนๆ เลย สำหรับเครื่องปรุงของโอก็ หนึ่งโอก็จะมีพริกไทย พริกไทยก็ใส่แล้วแต่ชอบ พริกไทยดำ แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ แล้วก็มีเกลือ เกลือใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผงชูรส ใส่ตามใจชอบอีกแหละ กระเทียม กระเทียมโอก็ไม่ใส่มาก ไม่ใส่เยอะ ใส่นิดเดียวเพราะว่าเวลาเราไปทอด กระเทียมมันจะสุกก่อน แล้วมันก็จะทำให้กระเทียมดำไปเลยอะ่ะ เลยใส่ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอประมาณให้มันรู้สึกว่า เออ มีกลิ่นกระเทียมด้วย พอเสร็จแล้วเราก็จะมาคนให้เข้ากัน ลืมมีซีอิ๊วขาวนิดหน่อย เดี๋ยวจะเค็มไป ก็นวดขยำให้มันเข้ากัน อันนี้โอทำกินนะ ไม่ได้ทำขายนะทุกคน ใช้มือขยำเลยแล้วกัน โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ในที่สุดโอก็ทำสำเร็จ แต่ว่าเราไม่มีแดดนะทุกคน ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง โออาจจะเอาใส่ในตู้อบสัก 4-5 นาที เดี๋ยวก็เก็บมาแพ็คใส่ฟรีซไว้ อันนี้เป็นบางส่วน แต่เยอะอยู่นะ ไว้เป็นกับแกล้มก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ เป็นอันว่าสำเร็จ ยูฮู